ถอดถัง hitachi นะครับ ช่วงยาว ไหวบ่ครับ <laughs> เอ้ย มันยาวไม่ชอบ ฮึบ ฮึบ เกร็ง ถ่ายรูป ก็ไม่ช่วยจับเลย ขึ้นได้ไหม สั้นก็พอ ขันข้างๆ ซ้ายขวา แค่นี้นะ ขันหมดไม่มีที่จับ สั้นๆ นะครับ คลิปนี้ ถอดถัง hitachi ไม่ต้องเขี่ยลงนะ <laughs> เขี่ยไว้ข้างนอก นั่นแหละ วางไว้ตรงนั้นแหละ ทน ใช้บล็อกลมนะครับ ตัวนี้ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 38 นะครับ ตั้งไว้แล้วกดได้เลยอะ ถูกข้างเอา โดนมือหรือเปล่า หมุนมานี่ ถูกไหม เอามากดดู ถูกข้าง เอามากดข้างนอกดูก่อนดิ จำไม่ได้กัน ถูกแล้ว ถูกแล้ว
นี่นะ
หมุนไปฝั่งนี้ หมุนฝั่งไหนเมื่อกี้ ถูกแล้ว มันแน่นไง มันกดเลย มันตึงไง ไม่ออก ไขควงแบนสั้น ค้อนหน่อยไหม เอาค้อน โอ้ จะเวียนหัวไหมเนี่ย อ่ะ ตอกอันนี้หน่อย เดี๋ยวนะ จะบอกเทคนิคตัวนี้ อ่ะ ให้มันเอาแหวนออก มันจะมีแหวนสองชั้น ให้เรา มันจะมีร่องอยู่ตรงที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งหรือสองที่ หาไม่เจอ ตรงนี้มั้ง หาไม่เจอก็ตอกตอกหา <laughs> แหวนล็อก มันเป็นแหวนล็อกนะ ปกติถ้าหาร่องเจอมันจะวางตัวไขควง ตัวเหล็กไปได้ง่ายมาก ตอกตอกก่อนนะ ไม่รู้ร่องมันอยู่ตรงไหน <laughs> ขึ้นอีก ขึ้นบนอีก มันไม่โดนร่องแหวนเลย จริงมันจะมีร่องอยู่ ถ้าเราเสียบมันจะง่ายเลย อันน่ะ ยังไง ได้บ่ เจอยัง
ยัง
ควงมันไม่แหลมด้วยเลย โน่
เอาอีกบ่
ไปอีกแล้ว หนู เออ เจอปะ ไหน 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 ปะ ใช่
แต่มันเข้า
อืม
อะไร
ใช่เลย ต่อเริ่มมันต้องเริ่มจากตัว ที่เป็นร่องบากร่องอะ มันจะตอกง่าย แต่จริงๆก็ เริ่มตอกจากตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเริ่มจากตรงร่องมันจะ เสียบง่ายหน่อย แต่ถ้าจะเอาง่ายๆเลยก็ต้องไปเจียไขควงให้มัน เจียเหล็กอะให้มันแหลม เอา เหมือนจะง่ายแล้วไม่ง่ายแล้ว
หาไม่เจอ
ไม่เจอฮะลองหน่อย โอเคงั้น ฉันมีรูบอกเมื่อกี้
มันจะเข้าแล้ว
มันมีไอ้นี่แล้วนั่นเนี่ย ตรงนี้แหละร่อง มันต้องได้เจ็บตัวกันหน่อย เสียงดังนิดนึง กรุณาลดเสียง เจ็ดตัวเหล็กมันไม่ค่อยแหลม ใช่หรอกมันติดแน่นไง เนี่ยร่องตรงนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ยุบเข้านะ ที่ควง เออหืออย่างมัน <laughs>
เดี๋ยว
เห็นปะไอ้ขั้วไอ้แม่ไอ้ขั้วมันยุบลงอะ ฮ่าฮ่าฮ่า เออ อะไรวะ ตอกได้ ตัวตอกมันอยู่ไหนไม่รู้อะ ขนาดเจอร่องแล้วนะเนี่ย สนิทเลยครับ แน่น ผมได้ เล่นโทรศัพท์แตกเนาะ
มันขึ้นยังไง
เป็นคลิปที่หนวกหูมาก <laughs> ลดเสียงเด้อลดเสียงเด้อ อย่า แต่แหวนมันไม่ยาวมากนะ ติดดีมากเลย คือแหวนตัวเนี้ยถ้าบางคนไม่รู้อะมันเหมือนกับเป็น สนิทไปกับตัวถังเลยนะ ถ้าใครไปเอา ไอ้ตัวดูดก่อนเลยคือ อาจจะออกนะ ออกยากมาก หรือไม่ออกเลยก็ได้นะ หมดไปหลายนาที น่าจะออกแล้วนะ เจ้าตัวปัญหาแหวนมันสั้นๆเอง แหวนล็อกถัง กะดึง <laughs> ไม่ออก <laughs> กะจะโยกออกไม่ออกอีก เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห อุปกรณ์เสริม ต้องใช้ตัวดูดสามขานะครับ ก็ก่อนใช้ตัวดูดต้องหาบล็อก หาบูทหาอะไรก็ได้นะครับ มารองตัวแกนไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันจะเสียแล้วมันก็แตกนะครับ ถ้าเป็นของซัมซุงนะครับ ที่ใช้น็อตเบอร์ 10อะรูตัวนี้มันจะใหญ่ พอรูแกนใหญ่นะครับ มันก็จะทำให้แตกง่ายนะครับ แตกแน่นอนถ้าตึงๆหน่อย ถ้าไม่ใส่ตัวบูทตัวนี้นะครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้ ใส่เป็นตัวบูทก็ได้ เจอไหมพี่แก ว่าจะให้หามาเจียสักหน่อย ต้องก็ได้ไหมมันลงอยู่นะ อัดเจอแล้ว <laughs> มันเข้าอยู่ ตอนแรกนึกว่ามันไม่เข้า ไอ้ตัวนี้มันเสียไง เอาไปดึงของมาใส่ตอนนั้นนะ นั่นลงอยู่ จัดอันนี้เลย นะ
ไม่ได้ตกลายอ่ะ ใช่ ตกที่ไหน
ตรงไหนนะ หากินตามนาเราควรนะ อันนี้แหละ เอาลูกบล็อกเบอร์ 17 มาหน่อย นู่นอยู่นู่นอ่ะไอ ในชุดมันอ่ะอัน โอ้ กะว่าถ่ายสั้นๆนะคลิปเนี้ย ที่ไหนได้ด้านถอดยาก นี่อยู่ในกล่องอ่ะเห็นกล่องแดงป่ะ สงสัยอ่ะ ทำไมมันไม่อยู่ตรงกลาง ทำไมมันไม่อยู่ตรงกลาง ใส่นี่เบี้ยวป่ะ ตรงนี้หรือเปล่า ใส่บล็อกลมนะ โอ้วิดีโอกลับหัวไปกลับหัวมาอ้าว <laughs> โอเคใช้มือถือถ่ายนะครับมันก็จะ สายๆหน่อย กะว่าถ่ายเล่น โอ้ ปรับความแรง เป็นหมุนเข้า ระดับ2ก่อน เดี๋ยวจะแตกกระจาย
ไม่เข้าเหรอ
เอา ฮะ
เข้าใช่ไหม
มันเข้า
ไม่มันไม่ตรง
อะไรไม่ตรง สะโอ้ถังมันเล็กไง
ใช่
เอาตัวต่อตัวต่อยาว อยู่ข้างนอกตัวต่อ อยู่ข้างนอกบ่ ตัวต่อนะ ไม่ใช่แล้ว อยู่ในนั้นอะไรงั้น พ้นบอกว่า ตัวต่อมี2ชุดอะเอาลองอันหนึ่งก่อน งั้นแหละกดเลย เอาไอ้นู่นมาใส่ พ้น นี่มันมีไซส์หนึ่ง คัน คันเลย เอาก่อนเอาเดี๋ยวก่อนเอาถือก่อน แน่นแน่นจริงแน่นจริง โอเคครับคลิปมันตัดไปเนาะ ต่อตอนนี้มันเริ่มออกแล้วนะครับ สังเกตว่ามันเริ่มขึ้นแล้วแต่มันยังตึงมากอยู่ก็เลยถอนมาขันตัวนี้ก่อนนะครับ อ่ะ ขันมืออย่าหวังว่าจะออกนะ <laughs> อันนี้บล็อกลมนะครับ
กดขึ้นนะ
กดแล้วใช่ปะอ่ะ กดดูสิ ปิดข้างเหรอ โอ้ลมเต็มแล้วด้วย ทุกอย่างเมื่อกี้ กดเบาๆอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ก่อน เปลี่ยนเกียร์ก่อนเมื่อกี้ลมเบาไอ้ใส่ตั้งเบอร์5 <coughs> น่าจะออก ขนาดน่าจะนะเนี่ย ออกไหมออก ออกแล้วออกแล้ว โอเค ออกแล้ว ออกแล้ว
กดนี่กัน ไหวไหม
ไม่ต้องถอยเอาออกเลยยกออกเลย เก็บมา แต่ยกออกทางถัง ไม่เก็บนี่ก่อนหรอ <laughs> ซ่อมบอก โอ้โหเละเต็มเป๊ะ ไม่น่าแน่นนะให้มันมีแกน สวยๆ ก็นะ พอประมาณนะครับ <laughs> บล็อกลมก็ยัง สุดยอดเลยนะ <laughs> ปกติถ้าเราไม่มีบล็อกลมหรือว่าบล็อกไฟฟ้านะเราจะเอามือหมุนเนาะ แล้วไอ้ลูกนี้ไม่ดูก่อน ถ้าเราไม่ใช้ตัวถ้าไม่ใช้ตัวลูกบล็อกรองตรงเนี้ยแตกจะนี้แตกแน่นอนแล้วมันก็เสียครับ เราต้องรองอย่างเงี้ย นะครับ โอเค hitachi แน่นพอๆกับซัมซุงเลยนะครับ โอเคโอเค